ตามที่ทางกรุงเทพมหานครมีมติให้สำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตนะครับร่างกำหนดจุดผ่อนผันให้ชัดเจนภายในวันที่ 30 เมษายนนี้ เพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาจุดผ่อนผันให้ชัดเจนอย่างยั่งยืน ทางสำนักงานเขตลาดพร้าวนะครับก็ได้มีการลงพื้นที่ในการสำรวจจุดผ่อนผันต่างๆ เพื่อเสนอร่างกำหนดจุดผ่อนผันต่างๆ ให้ชัดเจนนะครับให้ทันกำหนดภายในวันที่ 30 เมษายนนี้ ติดตามได้ในรายละเอียดจากคุณcphakawat ชมศรีครับ
นายสุภกฤษ มุสิกเนศหัวหน้าฝ่ายเทศกิจสำนักงานเขตลาดพร้าวเปิดเผยว่าหลังจากมีการประชุมร่วมทั้ง 4 ฝ่ายทางสำนักงานเขตลาดพร้าวนักการเมืองในพื้นที่สถานีตำรวจและกลุ่มผู้ค้าไปแล้วก็สามารถกำหนดจุดผ่อนผันใหม่ได้ถึง 7 จุด คือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อข้างโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 ริมทางเท้าถนนลาดพร้าววังหินด้านวังหินคอนโดมิเนียมบริเวณถนนโยธินพัฒนาข้างร้านชิตะเกะ บริเวณถนนลาดประเขาซอย 25 หน้าอาคาร TQM บริเวณถนนสุคนทสวัสดิ์หน้าสถานีขนส่งสมบัติทัวร์ ตลาดหน้าหมู่บ้านรวมโชคตลาดหน้าหมู่บ้านอมรพันธ์9และยังมีการเพิ่มเวลาผ่อนผันในจุดเดิมอีก 2 แห่งคือจุดผ่อนผันหน้ากองปราบถนนโชคชัย 4 และจุดผ่อนผันตลาดบัวถนนลาดประเขา โดยทั้งหมดก็จะมีการประชุมร่วมกันอีกครั้งเพื่อทำแผนยื่นเสนอต่อกรุงเทพมหานครต่อไป แต่ทั้งนี้นายสุภกฤษบอกว่าจะต้องขอความร่วมมือไปยังกลุ่มผู้ค้าก่อนในการจัดระเบียบร้านของตนให้ถูกต้องตามที่กรุงเทพมหานครกำหนดอีกทั้งยังต้องปฏิบัติตามหลักสุขาภิบาลอย่างเคร่งครัดด้วย
นโยบายของกรุงเทพมหานครเราก็ คือต้องการเน้นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะอีกทางหนึ่งเราก็หาทางช่วยผู้ค้าด้วยนะฮะตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับฮะแต่ในทางหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องไม่ให้ประชาชนที่เดินเท้าเดือดร้อนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นกทมก็เลยได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้ว่าอย่างเนี้ยอย่างทางเท้าเนี่ยถ้าตั้งวางแล้วเนี่ยจะต้องเหลืออย่างน้อย1 เมตรนะครับให้ประชาชนเดินได้นะครับแล้วก็เก็บวัสดุอุปกรณ์หลังการขายนะฮะต้องรักษาความสะอาดนะฮะเราเน้นเรื่องความสะอาดแล้วก็เนี่ยอย่างตอนนี้ติดตู้โทรศัพท์เนี่ยเราก็ไม่ให้มีการตั้งวางนะฮะนะครับ ตู้โทรศัพท์ป้ายรถเมล์นะครับสะพานลอยคนข้ามเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ห้ามแต่บริเวณนี้เนื่องจากไม่มีนะฮะมีทางเท้าแล้วก็ที่ตู้โทรศัพท์เราก็ได้แก้ไขนะฮะให้เขาเว้นห่างออกไปนะครับฮะก็ให้ประชาชนได้รับความสะดวกด้วยฮะ
การตั้งจุดผ่อนผันเพื่อจัดระเบียบนี้ได้ส่งผลกระทบต่อกลุ่มผู้ค้าแผงลอยที่ตลาดหมู่บ้านอมรพันธ์9เนื่องจากทางเท้าที่มีความกว้างไม่เข้าเกณฑ์ที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดไว้คือเมื่อขีดสีตีเส้นกำหนดแล้วจะต้องเหลือทางเดินไม่ต่ำกว่า 1 เมตรซึ่งทางผู้ค้ารายหนึ่งได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าเคยได้เสนอต่อที่ประชุมร่วมไปแล้วว่าอยากให้มีการอนุโลมและหาทางออกอย่างสันติทั้งสองฝ่ายเพราะทางกลุ่มผู้ค้าก็ได้ทำการค้ามานานหลายสิบปี ซึ่งปัญหาในพื้นที่นี้หลักๆไม่ใช่การตั้งแผงลอยขายสินค้า แต่เป็นกลุ่มผู้ซื้อที่ขับรถยนต์มาจอดในพื้นที่ห้ามจอด จึงทำให้เกิดปัญหาตามมาในเรื่องของการจราจร ส่วนการที่จะยกเลิกห้ามขายก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง เพราะเหตุที่ทางเท้ามีความกว้างไม่ถึงเกณฑ์เนื่องจากเป็นเพียงแค่ทางเท้าในหมู่บ้านเท่านั้น
พอคนร้องเรียนไปอีกว่ารถติด คราวนี้เขาก็เรียกตำรวจจราจรเข้ามาประชุมเวลาเขาประชุมเวลาพบปะประชาชน
อืม อ่าฮะ
เขาก็มาขอความเห็นคุยกันว่าทำยังไงดีไม่ให้รถมันติดบอกก็ต้องกำจัดแม่ค้าผิวจราจร
อืม อืม
แต่คราวเนี้ย ปากอยากท้องหิว มันก็ห้ามไม่ได้หรอกที่คนจะต้องมาทำมาหากิน
แล้ว
มันก็อยู่ที่ว่า กฎใครจะแข็งกว่ากัน ถ้ากฎของผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่เขาแข็งเขาเข้มงวดกวดขันมากเขาแบบว่าเริ่มล้ำกูจับล้ำกูจับแม่ค้าก็ต้องแหกกฎมึงมากูก็หนี
อ่า อืม
มันก็คือมีทางเลี่ยงไงกฎหมายมันต้องมีช่องโหว่ มึงไม่มากูละกูจะขาย
อืม
มึงมากูก็หนีแค่นั้นแหละ
อืม
เรื่องของเรื่อง
จากตรงนี้ต่อไปพี่คิดว่า อะไรเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการที่แบบว่าไม่เดือดร้อนเราด้วยแล้วก็ไม่เดือดร้อน เขาด้วย
ก็คือก็ต้องถามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่
อ่าฮะ
ว่าเขาลดหย่อนผ่อนผันตรงนี้บ้างได้ไหม
อ่าฮะ
คนเป็นแม่ค้าน่ะเขาไม่มีทางเลือกหรอกเพราะเจ้าหน้าที่น่ะเขามีหน้าที่
อ่า
ที่จะทำยังไงก็ได้ใช่ไหมเพราะเขาอำนาจอยู่ในมือเขา
ครับ ครับ
แต่คนที่เป็นแม่ค้าเนี่ย ไม่มีอำนาจไปต่อรองเขา
ครับ
รอแต่ข้อบังคับของเขา
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามึงบังคับกูมากๆก็เหมือนกันน่ะทุกคนมันต้องแหกกฎเพื่อความอยู่รอดมันก็เหมือนกัน
ครับ
อย่างเนี่ยจะเปิดเทอมเนี่ยถ้าคุณไม่มาขายคุณจะเอาที่ไหนไปซื้อเครื่องแบบลูกคุณ
ปัญหาดังกล่าวทีมข่าวได้เข้าสอบถามกับนายสุภกฤษหัวหน้าฝ่ายเทศกิจเขตลาดพร้าวก็ทราบว่าทางเจ้าหน้าที่มีการขอความร่วมมือไปยังกลุ่มผู้ค้าแล้วและทำเครื่องหมายเพื่อกำหนดจุดในพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันซึ่งภายหลังจากการจัดระเบียบทั้งหมดหากผู้ค้ารายใดตั้งวางสินค้าในพื้นที่ห้ามขายก็จะยึดสิทธิ์ทำการค้าและยุบเลิกแผงค้านั้นทันทีโดยจะไม่มีการเพิ่มผู้ค้ารายใหม่เข้ามาแทนที่ซึ่งหากยังคงฝ่าฝืนทางสำนักงานเขตจะร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการยึดอุปกรณ์การค้าและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ที่จุดที่มีปัญหามากก็คือหมู่บ้านอมรพันธ์9นะฮะเนื่องจากว่าเป็นผู้ค้าเก่าแต่ค้าขายมานมนานแล้วก็เป็นผู้ค้าชาวบ้านซึ่งมีจำนวนมากพอสมควรนะฮะแล้วก็ทางเท้าบางจุดเนี่ยมันไม่อำนวยความสะดวกให้นะครับซึ่งเราก็พยายามหาทางเนี่ยช่วยเหลือเขานะครับให้เขาได้เข้าไปอยู่ในที่ที่เราสามารถ จัดเป็นจุดผ่อนผันได้นะครับรายที่ไม่ได้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องยกเลิกแล้วก็พยายามหาที่ใหม่ให้เขานะฮะส่วนจุดอื่นในพื้นที่เขตลาดพร้าวที่ไม่น่าจะมีปัญหาฮะคิดว่า 80% นะฮะ 80-90% นะที่เราสามารถให้เขาค้าขายต่อได้นะฮะส่วนอีก 10% ที่เหลือที่บางจุดเนี่ยอย่างทางเท้าเนี่ยไม่ถึง2เมตรเนี่ยเราก็จำเป็นต้องยกเลิกเฉพาะบริเวณนั้นไปแต่เราก็พยายามหาจุดอื่นให้เขาได้ขายนะฮะ
ที่หน้าหมู่บ้านรวมโชคแห่งนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางสำนักงานเขตลาดพร้าวจะตั้งให้เป็น1ใน7จุดผ่อนผันใหม่ ซึ่งปัญหาที่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการตั้งแผงร้านขายนะครับที่มีการล้ำเส้นออกมาแต่เป็นการจอดรถของผู้ซื้อเองนะครับที่ล้ำออกมาในพื้นผิวจราจรทำให้ในช่วงเวลาที่ค้าขายมีรถติดอย่างหนักครับ นอกจากปัญหาเรื่องการจัดระเบียบการตั้งร้านหาบเร่แผงลอยแล้วยังคงมีปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่ทางเจ้าหน้าที่จะต้องแก้ไขนั่นคือการจอดรถที่ไม่เป็นระเบียบของผู้ซื้อซึ่งจะเห็นได้ว่าประชาชนบางคนรักความสะดวกสบายเกินไปจนมองข้ามความปลอดภัยซึ่งตรงนี้ก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมาตลอดหลายปีควบคู่ไปกับตลาดหน้าหมู่บ้านรวมโชคแห่งนี้และหมู่บ้านอมรพันธ์9ด้วย มนทกรติสพงกุลถ่ายภาพcphakawat ฉมศรีทีมข่าว Hitnews รายงาน